Nation Channel Health Channel เจริญเคเบิลทีวี และ พบแพทย์หน้าจอ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่รายการพบแพทย์หน้าจอนะคะ กับต่ายสุการดามีมารยาทค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เจอกันเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ กับรายการที่จะทำให้คุณได้ตอบทุกข้อสงสัยนะคะ กับคำถามคาใจเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วันนี้นะคะเรายังมีสาระดีๆมาฝากกันกับพิธีกรร่วมคนนี้ด้วยค่ะ คุณหมอต้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณต่าย
เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์น้ำที่บ้าน
ใช่ทุกวันนี้เป็นคำทักทายแรกของเราเลยนะครับในเรื่องสถานการณ์น้ำที่บ้านเนี่ยนะครับบ้านผมก็อยู่ตรงหลักสี่ครับก็หลายๆท่านที่อยู่ตรงหลักสี่ก็คงจะทราบสถานการณ์ดีนะครับคือถนนตรงพงเพชรนี่ยังท่วมสูงอยู่เลยนะครับแต่ว่าก็ในบ้านยังท่วมมากกว่าก็เป็นคราบดำเป็นคราบราเต็มไปหมดแล้วนะครับของต่ายเป็นยังไงบ้าง
ก็ด้านนี้เขตจตุจักรนะคะ คุณผู้ชมก็อาจจะไม่ได้สูงเท่าเขตของคุณหมอต้น แต่ว่าเชื้อราแล้วก็ภายในบ้านก็ได้ปีนเข้าไปดูมานะคะ
ครับ
ก็ น่ากลัวไม่แพ้กันค่ะ
เรียกว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับกับพี่น้องทั่วๆประเทศก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับจากเราชาวรายการพบแพทย์หน้าจอนะครับแล้วก็ Nation ที วี นะครับวันนี้เนี่ยนอกจากคุยกันเรื่องน้ำท่วมแล้วนะครับ เช่นเคยเราต้องมีอัปเดตข่าวสุขภาพนะครับแต่ว่าก่อนจะที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยวันนี้คุณผู้ชายทั้งหลายนะครับต้องสนใจฟังให้ดีๆโดยโดยเฉพาะยิ่งท่านที่มีปัญหาเรื่องผมบางผมร่วงนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นผมโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้หญิงนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องผมร่วงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ติดตามได้ตลอดรายการเลยนะครับ
หลายๆท่านนะคะอาจจะประสบปัญหาแต่ไม่ทราบเอ๊ะว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่า
ใช่
วันนี้นะคะจะมีการวินิจฉัยนะคะจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ใช่
รวมถึงตอบทุกๆข้อสงสัยสดกับเราที่นี่ค่ะ ที่หมายเลขด้านล่างเลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ถึง สี่สาม นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติทีมแพทย์นะคะจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ให้เกียรติรับโทรศัพท์กับเรา ซึ่งตอนนี้สายก็เปิดแล้วนะคะ
เปิดแล้วครับ
นอกจากมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมของบ้านเราทั้งสองคนในเขตของเราทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เรามีข่าวสารดีๆมาฝากกันด้วย ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะต่ายมีการจัดลำดับ สิบ อันดับอาชีพนะคะที่ทำให้เกิดความเครียด เขาบอกว่าสาวๆเนี่ยเมื่อมีความเครียดเขาบอกจะโมโห จะโกรธ จะเหวี่ยง จะวีน คุณหมอต้นเคยเจออาการแบบนี้ไหมคะ
นั่นน่ะสิ อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับแล้วผู้ชายเราไม่ค่อยอยากจะเจอนะครับคราวนี้อาชีพอะไรล่ะตรงนี้ข้อมูลสำคัญเลยเราอยากจะรู้ไม่งั้นเดี๋ยวเราเจอบ่อยๆเดี๋ยวผมร่วงได้เหมือนกัน
อ้าวก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าเอ๊ะอะไรเป็นต้นตอทำให้ สาวๆของเรานั้นเกิดความเครียดนะคะเขาบอกว่าเกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบากอันนี้คุณหมอเถียงไหมคะ
ถูกนะถ้าเป็นหญิงแท้นะฮะ <laughs> ครับ
โดยเฉพาะนะคะสุภาพสตรีนะคะที่ผ่านการสมรสรวมถึงหลายๆคนอาจจะต้องเลี้ยงลูกน้อยด้วยนะคะก็จะมีการสะสมความเครียดที่สูงมากกว่า
อืม ครับ
สุภาพสตรีทำงานทั่วไปนะคะเขาบอกว่าการรับหน้าที่เนี่ยทั้งภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนี่ยจะต้องทำให้เราต้องจัดลำดับมากยิ่งขึ้นจะต้องเล็งเห็นนะคะถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเขาบอกว่าความเครียดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะรวมถึงนะคะสถานการณ์รอบด้านไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมสภาวะเศรษฐกิจการเมืองสังคม
ใช่
หุ้นทุกอย่างคือ
ประดังประเดเข้ามาใช่ครับ
เกี่ยวข้องหมดเลยอยู่ในรายรอบตัวเรานะคะผลการสำรวจค่ะเขาบอกว่าทำการสำรวจจากสวนดุสิตโพลนะคะสำรวจในเขตกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลนะคะจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตัวอย่างค่ะผลสำรวจนะคะบอกว่า ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลุ่มเป้าหมายคิดว่างานบริหารจะทำให้เกิดความเครียดสูงที่สุดค่ะรองลงมานะคะก็คือการให้บริการ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะรวมถึงการติดต่อประสานงานนะคะ สิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะงานเอกสารจะอยู่ที่ สิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะงานที่ต้องพบปะพูดคุยก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะรวมถึงงานที่ต้องใช้แรงงาน เก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ สิบ อาชีพ ที่อยู่ในเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดจัดลำดับออกมาดังนี้ค่ะอันดับหนึ่งนะคะอยู่ที่สาวออฟฟิศ
อืมกลุ่มนี้เครียดมากที่สุด
กลุ่มนี้เครียดมากสุดโหจริงๆมีจำนวนประชากรเยอะสุดด้วยมั้งคะแต่ว่า
ใช่ครับ
กลุ่มที่สองค่ะก็คือผู้บริหารแล้วก็นักธุรกิจนะคะกลุ่มที่สามอยู่ที่พนักงาน call center ค่ะกลุ่มที่สี่นะคะอยู่ที่พนักงานบัญชีการเงินกลุ่มที่ห้านะคะครูแล้วก็อาจารย์ค่ะกลุ่มที่หกอยู่ที่คุณแม่บ้านของเรานั่นเองนะคะกลุ่มที่เจ็ดอยู่ที่แพทย์และพยาบาลค่ะ
อื ม อ้าว ด้วยนะครับแหม
กลุ่มที่เก้านะคะอยู่ที่ Air Hostess นะคะกลุ่มที่แปดนะคะอยู่ที่ดารานักแสดงแล้วก็กลุ่มที่สิบอยู่ที่ Creative ค่ะอันนี้เป็นสิบอาชีพจริงๆวันนี้บอกไปอาจจะทำให้หนุ่มๆที่คิดแต่งงานกับอาชีพเหล่านี้ มีความเครียดเยอะขึ้นแต่จะบอกว่าอย่าไปเครียดมากไม่ใช่ทุกคนที่มีความเครียดและปัจจุบันแม้อาชีพนะคะจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความเครียดสาวๆเราก็มีวิธีการที่จะทำให้หายเครียดไม่ว่าจะเป็นการรับประทานไม่ค่ะการออกกำลังกายก็ช่วยได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูก อ่า แล้วก็เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับหนุ่มๆก็ถ้าเกิดทราบอย่างนี้นะครับจะได้เอาเอาใจใส่ดูแลทั้งสิบอันดับอาชีพเนี่ยให้ดีให้เขาเครียดนะครับเพราะว่าเครียดเสร็จมาเหวี่ยงที่เราผมร่วงอีกนะฮะเข้ารายการจนได้นะครับอ่าช่วงนี้เนี่ยปีไหนน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับเพราะว่ามักจะหนาวนะจะมีลมหนาวโชยเข้ามานะครับนี่จังหวัดทางเหนือเนี่ยเริ่มหนาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงต้นหนาวเนี่ยนะครับก็มีข่าวสุขภาพที่อยากจะมาเรียนแนะนำนะครับให้เข้าใจนิดนึงคือช่วงสุขภาพเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับสิ่งที่จะกระทบกับสุขภาพก็คือว่าช่วงตอนเช้าๆเนี่ยนะครับอากาศเย็นๆนะครับอาจจะมีผลต่อการมีโอกาสเป็นโรคไข้หวัดนะครับโดยเฉพาะยิ่งไข้หวัดใหญ่นะครับปอดบวมหรือโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจมากขึ้นนะครับ
อื ม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากก็คือกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายทีเดียวนะครับ ขอแนะนำนะฮะจึงควรดูแลสุขภาพร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอนะครับหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับหากพบว่ามีอาการไอจามนะครับมีน้ำมูกไหล ซึ่งถือว่าเป็นอาการป่วยเบื้องต้นเท่านั้นนะครับอาจจะดูแลตัวเองง่ายๆก่อนโดยการใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะครับเช็ดตามตัวนะครับดื่มน้ำอุ่นๆสวมเสื้อผ้าที่อุ่นๆหน่อยนะครับให้หนาๆหน่อยแล้วก็อย่าไปออกไปตากแดดตากลมตรงๆมันมีโอกาสที่จะรับเชื้อโรคเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทำอย่างนี้แล้วอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าผู้ป่วยรายใดที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตรวจรักษาตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้ที่รุนแรงมากๆเนี่ยถ้าติดเชื้อกระจายไปทั่วในกระแสเลือดเนี่ยอาจจะถึงขั้นช็อกเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับ ประชาชนนะครับควรจะระมัดระวังโรคทางเดินหายใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยจากสถิติเราพบว่าตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมีเด็กและคนชรานะครับเข้ามารับบริการมากขึ้นกว่าช่วงปกติถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีจะได้ปลอดภัยนะครับจากช่วงหนาว
อ๋อแปลว่าจะหนาวเยอะหลังจากน้ำมากใช่ไหมคะ
ปีนี้ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ก่อนที่จะไปเตรียมหนาวกับคุณหมอต้นกันนะคะต่ายก็จะมีเรื่องที่มาฝากกันนะคะ หลายๆคนก็เจอสภาวะน้ำท่วมนะคะในบ้านอาจจะมองเห็นเชื้อรา แต่จะบอกว่าเชื้อราอีกอย่างหนึ่งนะคะอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย ก็คือเชื้อราในร่มผ้านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกันดีกว่า เพราะบอกว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ในพื้นที่เนี่ยยังคงเปียกหลายๆคนอาจจะต้องย่ำน้ำเข้าไปตรวจบ้านไปดูแลไปทำงานหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าน้ำที่เราอยู่ในเสื้อผ้าเนี่ยแม้เราจะพยายามผึ่งในห้องแอร์หรือว่าตากให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความชื้นแล้วก็เกิดเชื้อราได้นะคะบอกโดยเฉพาะหลายๆคนที่ชอบสวมใส่กางเกงยีน
ใช่ ครับ อ่า
ไปลุยน้ำนะคะคืออาจจะทะมัดทะแมงแต่ว่ากางเกงยีนเนี่ยลักษณะของผ้าเนี่ยจะแห้งยากใช่ไหมคะคุณหมอต้น
ครับบางคนก็อาจจะมองว่าบางคนเขานึกว่ามันหนาแล้วกันน้ำได้จริงๆไม่นะครับน้ำเนี่ยซึมเข้าไปได้ตลอดทุกอนูอยู่แล้วนะ
ลุยมาแล้วค่ะคุณผู้ชมกางเกงยีนหนักกว่านะคะแต่แนะนำว่ากางเกงผ้าดีที่สุดนะคะแห้งเร็วด้วยบอกสังเกตได้ง่ายค่ะสำหรับสาวๆนะคะหรือว่าหนุ่มๆก็จะมีอาการคันบริเวณผิวหนังนะคะสำหรับสุภาพสตรีเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของอาการตกขาวมากยิ่งขึ้นค่ะวิธีสังเกตง่ายๆนะคะตกขาวจะเริ่มมีสีเหลืองมีกลิ่นเหมือนกับนมบูดนะคะลักษณะอาจจะเป็นก้อนเป็นแผ่นหรือว่าอาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะอันนี้คืออาการเริ่มต้นนะคะ วิธีการนะคะที่จะป้องกันหรือว่าดูแลเราแนะนำนะคะว่ากลับบ้านเหมือนทุกๆครั้งทุกๆข่าวเลยในช่วงน้ำท่วมอาบน้ำในทันทีนะคะชำระล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะส่วนกางเกงที่เราสวมใส่หรือว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ยควรจะซักในทันทีแล้วก็ตากนะคะหรือว่าอบผ้าให้แห้งเลยรวมถึงหลายๆคนนะคะอาจจะใส่ อุปกรณ์ที่กันน้ำคุณหมอต้นเคยเล่าเรื่องรองเท้าบูทก็ต้องทำความสะอาด
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวนี้เขาจะใส่ชุดเอี้ยมหมีใช่ไหมคะเอาไว้กันน้ำสูงๆหรือว่ากางเกงยางยืดแต่ก็จะบอกว่าต้องซักแล้วก็ทำความสะอาดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตากในที่ที่มีลม
ครับ ใช่ครับเพื่อให้แห้ง
ถึงก็ให้แห้งแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีนะคะส่วนเสื้อผ้าเนี่ยนะคะก็เลือกที่ระบายอากาศได้แห้งได้ไวนะคะก็จะลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อได้นะคะแต่หากพบว่าเป็นอาการบ่งบอกว่าเป็นเชื้อราในช่องคลอดนะคะก็จะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราในการเหน็บบริเวณช่องคลอดหรือว่าใช้ยาทานะคะภายนอกระงับอาการคันนะคะยารับประทานก็สามารถฆ่าเชื้อได้แต่ถ้าเกิดว่าอาการไม่ดีขึ้นแนะนำว่าควรพบแพทย์ในฐานะแพทย์จริงๆถ้าเราไม่มั่นใจไม่ควรซื้อยามาทานเองเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะผิดการวินิจฉัยก็เหมือนรักษาแล้วไม่หายแต่ไปทำให้อีกโรคลุกลามมากกว่าเดิมได้นะครับ
ค่ะ รวมถึงในข่าวบอกนะคะว่าท่านไหนที่รับประทานยาประจำตัวอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นโรคความดันหัวใจหรือเบาหวานนะคะอยากจะรับประทานยาฆ่าเชื้อเองแนะนำนะคะว่าปรึกษาแพทย์ใกล้ตัวดีที่สุดนะคะ
แหมในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีน้ำท่วมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีศูนย์ฮอตไลน์ต่างๆนะครับถ้าออกไปพบคุณหมอไม่สะดวกก็แนะนำเลยว่าก็โทรครับโทรปรึกษาตรงนี้จะดีที่สุดนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอหลายๆพื้นที่นะครับเริ่มจะมีน้ำลดลงแล้วนะครับสถานการณ์ดีขึ้นก็เดี๋ยวจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูนะครับคราวนี้ช่วงของการฟื้นฟูเนี่ยมีคำแนะนำจากนักวิชาการนะครับว่าหลังจากน้ำลดลงแล้วเนี่ยนะครับให้เร่งทำความสะอาดบ้านภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะยิ่งพื้นและผนังเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเราไม่ขัดล้างให้เร็วๆภายใน สี่สิบแปด อย่างอ่า ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ต้องกำจัดเชื้อราให้ดีนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีเชื้อราที่ซ่อนอยู่แล้วก็ทำอันตรายต่อสุขภาพเราได้นะครับจุดที่เรามักจะเจอเชื้อรามากๆนะครับก็จะเป็นบริเวณใต้พื้นครับ
ค่ะ
ใต้พื้นหรือบริเวณตามฝ้าเพดานเนี่ยนะครับบางทีเราเห็นว่าอ้าวน้ำอยู่ข้างล่างทำไมไปอยู่ฝ้าเพดานได้ เชื้อราเนี่ยจะเป็นสปอร์เป็นละอองฟุ้งขึ้นไปครับไปเกาะอยู่ตามจุดอับชื้นต่างๆซึ่งใต้ฝ้าเพดานนี่แหละมืดไม่โดนแสงแดดเนี่ยจะชื้นมากนะครับแล้วก็ บ้านไหนที่ปูผนังด้วยวอลเปเปอร์อันนี้ลำบากเลยนะครับเพราะว่าจะไปซ่อนอยู่ใต้วอลเปเปอร์เลยนะครับ
นี่เห็นได้ตามภาพเลยนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกง่ายเลยว่ารักษายากเนี่ยก็ต้องลอกวอลเปเปอร์ออกด้วยนะครับ ทางด้านการแพทย์เนี่ยเราชี้ว่ากลุ่มที่เสี่ยงต่อการ แพ้เชื้อราได้มากๆนะครับก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีโรคภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยนะครับจะแพ้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ระหว่างที่เราดูแลทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันเช่นรองเท้าบูทถุงมือยางนะครับหน้ากากเพื่อป้องกันอะไรกระเด็นเข้าตานะครับแล้วก็ หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันลมหายใจเราด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ในส่วนเสื้อผ้าที่สัมผัสกับน้ำเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งบางคนเสื้อผ้าหล่นลงไปในน้ำเลยเนี่ยนะครับ ก่อนนำมาใส่ต้องต้มฆ่าเชื้อก่อนนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับสิ่งที่ตามมาในเรื่องของเชื้อราเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดโรคทั้งต่อคนและสัตว์เลี้ยงได้นะครับในการทำความสะอาดเนี่ยนะครับหลังจากทำความสะอาดแล้วก็เก็บกวาดสิ่งสกปรกออกจนหมดแล้วเนี่ยนะครับควรจะสำรวจบริเวณบ้านรอบๆหรือบริเวณที่มีน้ำท่วมด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าท่วมขังเกินกว่าสองวันขึ้นไปเนี่ยแค่นี้ก็จะเริ่มมีเชื้อราเจริญเติบโตได้แล้วนะครับเชื้อราเนี่ยบางจุดเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้สังเกตไว้เลยว่าจุดที่มักจะมีเชื้อราขึ้นก็อย่างที่เรียนไว้แล้วบริเวณใต้พื้นใต้ฝ้าเพดานนะครับซึ่งอีกอันนึงที่สำคัญก็คือบริเวณท่อน้ำที่มีการรั่วซึมเนี่ยเราจะเห็นเป็นจุดเขียวๆขึ้นมาเลยนะครับวัสดุบุผนังที่เป็นไวนิลเช่นเช่นเบาะโซฟาต่างๆที่เราบุด้วยไวนิลเนี่ยนะครับจะแห้งแต่ภายนอกเท่านั้นนะครับข้างในจะเก็บกักความชื้นไว้ข้างใต้ทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนการที่เชื้อราจะมีผลต่อสุขภาพมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราได้รับเชื้อไปนะครับว่าได้รับมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ระยะเวลาที่สัมผัสกับเชื้อด้วยนะครับถ้ามีการเจริญเติบโตของเชื้อปริมาณมากๆนะครับในคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือว่าปฏิบัติงานอยู่ในบริเวณใกล้ๆนั้นเนี่ยสัมผัสกับเชื้อเป็นเวลานานๆเนี่ยนะครับหากเป็นคนสุขภาพแข็งแรงเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ก็
ค่ะ
ร่างกายเรายังพอต่อสู้กับเชื้อได้แต่ถ้าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสจะแพ้เชื้อราได้สูงขึ้นนะครับอาการก็จะมีตั้งแต่โพรงจมูกอักเสบนะครับหรือว่ามีเยื่อบุของจมูกเนี่ยมีการอักเสบขึ้นมาระคายเคืองที่ในตานะครับหรือว่ามีการหายใจแรงไปจนถึงขั้นหอบหืดก็มีนะครับ คราวนี้ในส่วนที่เป็นโรคเรื้อรังอยู่แล้วเนี่ยครับเช่นผู้ที่เป็นเบาหวานเป็นโรคหัวใจเป็นความดันโลหิตสูงหรือโลหิตจางเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่รุนแรงและก็ติดเชื้อซ้ำซ้อนได้มากขึ้นนะครับส่วนวิธีสังเกตว่าเชื้อราเนี่ย จะมีอยู่ตรงบริเวณไหนบ้างนอกจากดูได้ตาเปล่าแล้วเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าอาจจะดมกลิ่นได้ กลิ่นของเชื้อราเนี่ยนะครับจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นอับๆชื้นๆครับเหมือนเหม็นอับทึบแล้วก็จะมีลักษณะเหม็นคล้ายกับเป็นกลิ่นดินนะครับอย่าไปนึกว่าโรแมนติกเป็นโอ้กลิ่นดินนะครับสัมผัสกับดินแต่ว่านั่นอาจจะเป็นเชื้อรานะครับถ้าสงสัยว่ามีเชื้อราอยู่ให้ปฏิบัติดังนี้นะครับอันที่หนึ่ง สิ่งของไหนที่ไม่สามารถกำจัดเชื้อราได้หมดนะครับโดยเฉพาะยิ่งสิ่งของที่มีวัสดุที่มีรูพรุนต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทิ้งเลย นะครับ
อืมโซฟาอาจจะหุ้มด้วยผ้า
อย่าไปเสียดายใช่ครับใช่ครับ
เบาะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หุ้มไวนิลข้างนอกเหมือนแห้งแต่ข้างในเป็นเบาะพรุนๆเนี่ยมันจะอมเชื้อราอยู่นะครับไม่มีทางกำจัดได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อราที่สำคัญแล้วก็เชื้อราที่ตายแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ได้สูงนะครับ
ตากแดดยังไงก็จะอยู่ข้างในค่ะ
อันดับที่สองนะครับบริเวณพื้นบ้านนะครับหรือว่าบริเวณเครื่องเรือนเครื่องไม้ต่างๆเนี่ยนะครับเตาอบนะครับเเราอาจจะใช้น้ำยาประเภทล้างครัวเรือนหรือล้างอุปกรณ์ในห้องน้ำในห้องครัวใช้ได้นะครับเพื่อกำจัดเอาเชื้อโรคหรือเชื้อราที่ฝังตัวอยู่ออกไปนะครับ